สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิวกกอกอีกเช่นเคย ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดวิวแล้วก็แอดเต๋อด้วยนะคะค่ำคืนนี้แอดวิวก็มากรีดยางพาราเนาะพอกรีดไปนะคะ ก็เห็นเห็ดปวกไปด้วยนะคะ ก็เลยกลับมาเอาถังนะคะถังที่มีอยู่ในสวนเนาะเป็นถังสีนะคะ ก็รอลุ้นกันว่าเราจะเจอเยอะไหมนะคะคืนนี้ก็คือหาเห็ดเนาะก็คือเราใช้แสงไฟฉายนะในการหาเห็ดเพราะว่ามันจะสะท้อนแสงสีขาวมันจะเห็นได้ง่ายนะคะ ก็เราลุ้นกันว่าจะได้เยอะแค่ไหนไปกันเลย โอ้เต็มเลยตัว
เฮ้ยเห็นแล้วปะ
นี่
โอ้โห
อ้าวบูตัวบู
อ๋อ เถ่าไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ป้าพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือเห็ดเหรอคะ เห็ดปวกแบบ อย่างเยอะอะทุกคนดูดิ ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะเกิดกับหมอนเลย อันนี้คือเห็ดนะคะนี่ เห็ดทั้งนั้นเลยค่ะ FC เยอะมาก แล้วดูนะคะลามมาถึงตรงนี้เลย นี่ เห็นไหมคะ โอ้โหนี่มันเห็ด เห็ดจริงๆไม่ติงนังนะคะ ดูเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะให้ดูใกล้ๆ ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะชัดๆเลย สวยค่ะพี่น้อง ไปค่ะเก็บค่ะ เราต้องเก็บนะคะงานนี้เราต้องเก็บ เอ็ดก็มีมือเดียวด้วยนะคะเดี๋ยวเราเก็บตรงก่อน สุดยอดสุดยอด นี่ซ้อนๆกันอยู่เลยค่ะ นี่นะคะ ซ้อนๆกันอยู่เลย สวยมาก
หัวกระสุน
มีกิ้งกือด้วย ใหญ่ อีก อื้อหือ อุ้ยมีแมลงไว้ด้วยนี่ดูดิ ก็เห็ดส้มเนี่ย โอ้ยโดดใส่ข่อยแม่งตกใจเลยปักหนึ่งว่ะห่านเฮ็ดกันเลย เอาอยู่บ่เอาอยู่บ่ โอเค นี่เราเลยป้าสวยครับ ที่ สวยมากอุ้ยดอกใหญ่มาก นี่ข้างในอีกดูดิ นี่กำลังออกเลย ป้าสวยครับแมงมุมเนี่ยพี่น้องดู สวยมาก
สวนยางที่เดิมนะครับ
รอบที่3แล้ว
รอบนี้จะเยอะกว่าเพื่อนเลยนะ
โอ้โหโดนมือครับ
แล้วมันเป็นช่วงกลางคืนไปเนาะมันเห็นได้ชัด ส่องไฟมันก็เป็นสีที่มันสะท้อนกับไฟ
นี่
อ๋อ
แต่มันยังแข็งอยู่นะ
อ๋อ
อุ้ยดูดิ โคตรอยู่ตรงนี้เลยกิ้งกือเล็กเห็นไหม
อ๋อ กิ้งกือก็กินนะ
กินดิกิ้งกือหอย
คน
คนนี้ตัวนั้นแหละตัวกินเลยแหละ นี่แล้วก็มีตัวนึง
ไหน
นี่นู่นข้างหลังนี่
โอ้นี่ไม่ใช่ดอกหนึ่งนะ
ป่าหนึ่งพูดผิด
จุ่มหนึ่ง
โอ้โห นี่สวยแท้ ซ้อนกันอยู่เลยนะ มีอีกเก็บมาดูโอเค สวยมาก
อีหยังนี่
ดอกใหญ่ครับ เห็ดปวกดอกใหญ่ครับ แล้วดอกใหญ่มันไม่ออกใกล้กันนะ นี่ บ้านี่ดอกใหญ่มันไม่ออกใกล้กันนะมันจะออกไกลกันมากดูดิ ป้าพี่น้องสองดอกใหญ่เลย
อยากได้แบบนี้ได้เนาะ จากสิบู เท่าอยู่ป่ะ
บ่ปานใด แต่ว่าสิเอาแค่ดอกใหญ่ๆเด้ ดอกน้อยๆบ่เอา โอเค เอาไว้ให้หอยกินซะ
ไปอีกได้ปะเนี่ย พี่ไปได้ ของแท้
ของแท้ครับ อุ้ยหลายครับพี่น้องเอ้ย เก็บแบบนิ่มๆนะ เพราะว่ามันจะแก่แล้ว มันบานหมดแล้ว ดอกนี้สวย อุ้ยเดี๋ยวนะเขาลืมเก็บ โอเคมาเดี๋ยวเราเก็บก่อน เก็บสองดอกนี้ นี่ มัน ค่อนข้างที่จะรกนะคะ เรียบร้อย และนี่คือผลสรุปของเรานะคะ เหมือนจะไม่เยอะนะแต่เยอะมากๆเลยนะคะ
อันนี้ทางสีนะ
ทางสี
<laughs>
มานี่มาดูข้างใน นี่ซูมเข้าไปเลย ไม่ใช่น้อยๆนะคะเยอะมาก ก็เนี่ยประมาณนี้นะคะก่อนกลับบ้านก็คือเรามากรีดยางพาราแล้วทีเนี้ยเราก็เจอเห็ดแล้วเราก็จะ เก็บกลับไปแกงที่บ้านนะคะพอได้แกงหนึ่งเลยหม้อใหญ่เลยนะคะก็ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับคลิปนี้แอร์ก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ฝาก FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดวิวแล้วก็แอดเตอร์ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ